โอ้มะขามมานอนเฝ้าพี่อ้วนนะครับ ผมบอกว่ามะขามมานอนเป็นเพื่อนพี่เขานะ มะขามว่าฮับพ่อเขามานอน นอนยังไม่ตื่นเลยครับนอนเป็นชั่วโมงแล้ว พี่อ้วน
เอาแซฟ ขึ้นมาหานุชเหรอผมกำลังกำลังจะไปซื้อของกินนะครับ โอ้ ไปไปหาพี่อ้วนดีไหม นุชพาพาพาหาพี่อ้วนไปไป ไป เออไปไหนดูดิ โอ้ ตัวหนักเว้ย เร็วแสบเข้ามาเร็วมาหาพี่อ้วนมา อ๋อ อ๋อแสบอารมณ์ไม่ดีเลย มะขามหางพองอีกแล้วมะขามสู้ลุงแสบตลอดเลย เอา แสบรอด้วยสิ หรือว่าไปทำหลุดที่ห้องใครแล้วเขาใส่ให้เหมือนเดิม ปลอกคอกลับมาแล้วนะครับดีมากเลย ครับโหลงไวเว้ย อ่ะเดี๋ยวนุชเปิดให้ เชิญครับคุณแสนแสบ ดูครับเขาฉลาดมากเนี่ยผมถึงได้ชอบเขาไงผมได้รักเขา รู้เรื่องไปหมด ไปทุกตึกก็อย่างเงี้ยครับไปรอให้เขาเปิดคีย์การ์ด แล้วก็มานอนรอใครออกก็ออกอ่ะนุชไปแล้วนะกินข้าวไหม ตื่นแต่เช้าเลยพี่อ้วน หยิบฉี่แล้ว <laughs> เออกินเยอะๆแข็งแรงลูก น้ำหนักขึ้นมาหน่อยก็ดีนะ ไหนกายภาพไปด้วยดิ หนึ่งสอง สาม ลงยังไงล่ะทีนี้ วิ่งกระโดดจากเตียงเกาะขึ้นมานะครับแล้วจะลงได้ไหมล่ะทีนี้อ่ะ ลงสิลงสิ ลงลงกระโดดลงอึ๊บเออเก่ง อืมนี่เดี๋ยวกินไก่นะครับ เมื่อวานซื้อไก่มาต้ม อืม เขาชอบกันมากเลย พี่อ้วนก็ให้กินนิดนึงนะครับ ฉีกยีๆให้ละเอียดละเอียด เอาแสนแสบสวัสดีครับ โอ้ป้ายชื่อกลับมาแล้ว สงสัยมีคนเก็บได้แล้วใส่ให้นะครับ โอ้ หล่อเชียว นุชไปแล้วนะ